สาบายดีเด้อเนะาะสบายดีเมื่อสู้คูสูขข้คนสาบายดีตอนเศา้าพี่น้องยินดีตอนหาบเขาสู้สงสาววันหลทุูงเด้อทุกคนเนาะเมื่อนี้กับวันสงการวาทองอออสงการหรือว่าปีใหม่เนาะแบบว่าปีใหม่ล้วปีใหม่ไทยคนะ่ะทุกคนเฮาสีมาเห็ดนำ้ำอบน้ำหอมสงพอสงเมนะ่เนาะผะอยู่ในบ้านสวัรค์เห็ดถูกปีเนะาะเฮาเสียดกับสเสาแสงเะว่า พ่อแม่ซอนก็มีลูกสองคนนี่แหละมีสาวแสงกับสาววันจะเพชรปีละเื้อเนาะสรงค่ะแต่ว่าแตงคันขอเข้ามานะ่ะเห็ดตลอดเห็ดแบบบวาชีในโอกาสวันเม่โอกาสวันพอ่อหรือว่าเห็ดเนื่องในวันเกิดสช่เนาะ,นะแต่ว่าฮดแต่ว่าทรงสิมีปีละเทือเท่านั้นอันนี้กระหางกระพ้ากันฮดทรงอิมเมทาลแล้วแล้วก็ทรงธาตุ และก็มานน่สีทรงพอทรงเม่บัดที่นี่เนาะปีนี้หอดบดไดไป้าทรงถัดทางใดพี่น้องทรงผ่านะผักอยู่ในวัดตะน้อปีนี้บุตท่านได้ทรงเลยได้ทรงเธอหนึ่งตังเตยอยู่วัดธรรมผ่าที่เฮ้าไปเฮ็ดทงท่านแล้วก็บบรได้ทรงกับมิตรสีทรงผ่านในบ้านซื่อๆอ,ออกตะน,นี่แล้วก็สีผ้ากันเมื่อห้านเนาะเมื่อห้านห่านปิ่งซ่อนกับขายคือเก่าแล้วก็สิลินทรงกันไปน้ำ อันนี้ซีเป็นขีมินเนะาะขมิน้นปลูกเองเด้อทุกคนอันนี้บริสุทธิ์มีติปประจําบนหอมหอมชั้มว่าเขาเจาจังามาเห็ดน้ําหอมนะแต่งคันขอข้ามาพ่อแม่ลวะกะ็มีน้ํโอบกน้ําหอมเนาะเซ้าแซงยังไปหาดอกไม้อยู่ก็มีคันหาขอข้ามาล่าโทษแม่ซอนยังไปสงถาดอยู่ แต่งถาแล้วอันนี้ลูกสาวใหญ่เพิ่นใส่เงินพันหนึ่งแด้นี่พอเป็นปึกเลยเลือเขาคอยคอยกำลังเบิกยู่ไปเอาหนับมาใส่ก่อน,ด,อน,นอด้วยมนะีก็น้อยแล้วเนาะนำอบน้ำหอมแต่เก้าวก็ต้องมีดอกจําปาเห็นเดี๋ยนาะ อันนี้เป็นดอกใหม่ประจำศาสตร์เราเลยเด้อนี่หอมใส่ดอกอันนี้ในสายระกูศสีให่ชงนะยังโบรานมีใครมาอยู่หอมเลยทาเจาอก่อนเด้อกิโพธิ์กิโพธิ์ คิวลูกคิวเจ้าละเด้อแบบเงินเฮาเด้อนีเด้อใส่เอาจอกลืมเอามาว่าใส่เงินอันนี้ของลูกเคยเด้อลูกเคยเด้อคนละพันอ, <c oughs> อันนี้ของลูกสาวเดออ้เดอของลูกสาวของลูกสาวอีกกรอยู่ทางลุ่มเด้อไป้ยืนให้หนี สวัสดีท่านผู้ชม15เมษาวันสงการเนาะยี่บาทห้ากันเงียบมิตรีสาธุสาธุสงการละลูกเต่าคอคำาอิโพอิเด้ืเนาอสาธุสาธุาธาธอุกสาศาวันท่าก,มมมมกุมหมอพหนอบนอบเจ้าเจ้าป้าคอคำา,าบิดามานดาก่อเกิดถูกป้าเกิดยังลูกวังพลมโนกรรม ว่าจีจำที่จำอันใดที่ลูกได้สร้างทางพาต์ประมาตต่อพ่อแม่ขอหายพ่อแม่นจอันด้วยควาพูดเท่บาบทเห็นการต่หน้าก็ดีรับรังก็ดีจดาจาใจก็ดีว่านจะใจก,ก็ดีเนาะหูก,ก็ดีบ่หูก็ดีขอหายพ่อแม่แล้วก็รับบ่าวเด้อเนานะจงเอาโสที่จำให้แกลูกแกล้านบ่งให้ลูกกันมีแบบนี้จำได้แบเนาะสาธี เลยเอาจับจับเลยนะเขาจับเขาเอนมาอ้าวหมดไม่มูงุ่ยเพิ่นเร็วปาะสบการนี่ก็ขอให้สุกมันล้ำรวยเงินทองทำการทำงานก็ขอให้มั่นมั่นค่าขายติบขายดีเนาะอยู่ดีไม่แห้ง ปใใใีใหม่ปีนี้แนี่ขออาย an Mother, no ุยั้ำๆมีความสุกายสุกใจเด้วยไข่ชุกขมานไห้รับไม่รวยหาเงินหาคำไข้ชุความมุหมัดปรารถนาได้ครับคุณนุ่นสุ่งยูดีไม่แห้งกระอบมาบ่มีลกบ่มีไฟแต่แตบจังเลยนีแล้ว่คนพุกโทรมามือจิ ย่าเตียงอย่างเตียงเรื่องเลยเอาเขาตีมาปีใหม่อะได้อพอด้อขอให้อดีดีแหงจะเจ็บจะขาเด้อเจ็บอนออองขอเศราเด้อบัดเดยยเป็นงโส่กลาเด้อตีจะงานเดียวกันที่กันยามมาทีั้งมีกันสองคนนี่เลยเด้อเรียนคีย์วในสองคนกัน ยูไม่ก็ขอให้แม่ยูดีมีเฮยจะคุไข่ยูดีมีเฮ่ย์ปะต่าลูกกต่อให้ยูดีมีเฮ่ยมาเนีนมาเนีนบุญหลมีไฟตกกันนั่นแล้วอาให้ยูดีมีเฮ่เด้อให้ช่วยกิเจ้ายเดียบอดอีกม่ได้กมีเฮเออบ่อยมีพญาโลคาพญาโลคายูน้ำลุกน้ำลายเป็นหงพหงใจเด้อ ให้เงินนะครับเขอให้เห่อดิ้ปังๆด้วยให้ลำให้รวยมือนน่ะให้หงุดห้ิดแก่ไยปีใหม่สงการแล้วเขาขอทรงพ่อแม่เด้อนอนให้อยู่ดีมีแห่งได้ๆจะเก็บจะขายอดออ่ยแอะๆจะให้เศร้าเลยขอหนูเป็นหนุ่มพ่อแม่เป็นแมากันเขาขอทรงในเดิมแม่ ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ดีมีแห้งลกัดกาะจุกูุ่มนนั่นแหละคำพูดนุ่งจงางขึ้นหารำกันส่วนมวบงมัดปัจนาินไม้้าไม้และลูกบ้านเขาโครง้เน่บให้ลูกบ้านมีแบบมีจัเขาให้บอา อายุมันคนนี้บุดีีแห้งปัสจกบใหไข่เจ้งหลายทั้งนั้ให้เ้าไว้ไว้ให้ยอดวิวตปางเดินทางเดินทางกูไม่คยยังไเดี๋ยวะจ๊ะนมาแม่จะถูกแคนหายช่อง้นเลอืมอ่านจบโตม่กับปุ๋ยปปนย ลูกค้าทั้งหลายทั้งปวงเ้อแม่ปูเกแขนหักรับแขนตอดเนาปีใหม่โชกนานเ้อบอกให้ไปน้ำพีมีน้ำเพ่นได้มาอยู่เพลดอยู่ช้านย่นนำเอื่อยน้ำนองน้ำพอ่อน้าแม่แล้วเพ่งพาใส่กันให้สางลูกปุ๊กขึ้นให้ลำรวยเมือหน้าเมือในเห็นยังกับให้ขาคายเลยสมควรม,มุ่งม,มาปรปัถนา หลังจากีนน้นก็สิเมืเปิดลง้องนังบริยุทธ์จากมื่อือวานีนนักกาลูกข้ามันนี้ลูกข้าวมาตามเจ้าเ้าะมาตามมันให้ปิ้ม่การให้ยุเคนชุ่มคนจุนหาเงินหาค้ำชมควมองหมัดปัทนาให้ให้ปังๆเ้อเอาเชื่อเล้ยวปีใหม่มืองไหมปีด ให้ใครแข็งกันเด้อให้ใครใครเพื่อนกันเอออ่าสร้างลูกกู้นทาเงินนายค้ำให้โบปักนั้งแต่นั่นแล้วโชยมานชคมาออมปีใหม่ปีนี้พ่อแม่หายพ่อลูกเต่าหายอยู่ดีแห้งไงเออมอมีพญาาโลค่ามาเบียดเบียดเออมีปิสการหลั่รวย ไปไปใช้2 3งสามโอเคได้แล้วจบแล้วพี่น้องเนาะเห็ดถูกปี่รงถูกปีเพราะว่ารงการปีหนึ่งมีเธอเดียวแต่ว่าแต่งขันขอเขามาล่าจุหลายคนกับสิบ่คอยโหแท้จริงเนี่ยบอมีอยู่กับย่ารุนมาแตงแต่น้อยเนี่ลย้ยงมาแตงน้อยแม่เงินเอาไห้เราละคนหนึ่งเลยค่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาจนใหญ่แง่แล้วก็ยังได้เลี้ยงอีกเลี้ยงกันไปเรื่อยๆไงเลี้ยงกันไปเรื่อยๆเอาไปเอาไปอาบด้วยน้ำหอมเอาเมื่อหดเอาเมื่อบานงดชงในห่านนะใส่อยู่บอกระคูนดอกย่อไงใส่ในห่านนะปีใหม่ก็เสียมันมาเน่งๆกักปากโอ้ลูกในดอกคูนุะอันเอาเมื่อเสียในห่านปุ้ง อาโหดโหลดโหดลางเดนนี้โหดเพิ่นันหสะจดมันกระจดวนเก่าแล้วคนบอกว่ามันหาานอ่ะขึรถแท่แมนบอกเออเยพอหลนเป็นรถข่อย อมมันาทำคุณเด้อลูกอีแม่เด้อไปใช้ให้หอนให้เทิงเด้อบีแก่เจไดจงแม่นจะปีเลยนั่นเนาะปลายปีแล้วเทิงเต้ขึ้นมาแต่ไทยไม่มอันนี้บงในทวดินอีแม่เราตากแหงไว้ขายเราเศ้าขายเปียกแล้วหลดปลายหลดมันเลยหลดอีเม่บรรยำจะปลูกแล้วหาเนี่ยมันจะเปลี่นเราจเอาไปทักใบไม่เงีมันมาาในงานก็ไห่ แต่คล้ายๆดีๆแพทยเน่เอ้ยยังคิตามเบีกอยู่เออเราโหดไปเบิดได้แนวอันอุปกรณ์หาเงินเราอันนี้หาเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี่นะคือเป็นเงินเป็นคำหมดกี่โอเคแล้วทุกคนเนาะนี่แหละปีใหม่สงกรานต์จ้าผู้ใดที่แบบเดินทางกันตลอดปลอดไทยเนาะแป๊บเดียวเท่ากระเถิบไปอีกปีแต่ละปีก็ไม่แต่ให้เขาใส่เสื้ออันนี้มีเพื่อทัน สเสือสรงการนี่แหละเเป็นสืออะืมเราสีเห็ดไปละเด้อจ้าพอกันคลิปหนาพูดแล้วน้อยสวยๆรวยๆปังๆพุ่งนี้หวยออกเนาะแชทู่สบายดี